เอาละครับ สวัสดีครับ นี่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับ
มันก็ไม่
วันนี้เราจะมารีวิว IC มีอาร์คกับคิดนะ ที่มาขายใช่ปะ
อ่าใช่ใช่สองอย่าง
เซตนี้ทั้งเซตนี่มีอะไรบ้างพี่ ถ้าเอาจริงๆเลยอะเซต
เซตไหน
IC เนี่ย
ไอซีอ่ะหน้ากากไง
แค่เนี้ยนะ3อย่าง
สามอย่างอ่ะมีแค่เนี้ย
ครับผม IC 2012 นะ ซึ่งความแรง ลดนะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีพลังแบบแอบแฝงอะไรเหมือนกับ IC หน้ากาก IC 2013 ใช่ไหม
อ่าใช่
ที่แบบว่าเห็นก็บอกหน้ากากบั๊กผมก็ลองกับตัวนะ ผมก็ไม่รู้ว่า โกงอันไหนบ้างผมไม่รู้ แต่ที่รู้ผมว่าผมก็เล่นโหดขึ้นนะ
มาเอาเว้ยเอาเว้ย
<laughs> ไกลอยู่ดีไกลอยู่ดี IC 2012 ก็ ความแรงลดลงที่เหลือเท่าเดิมนะผมกระสุนก็เท่าเดิม ใช่พี่
อ่าใช่ใช่
ถ้าเทียบ e-sport ก็ e-sport ความแรง29ครับผมเท่าเดิมเท่ากันนะความแรงลด100แล้วก็มีคิด เหมือนกันนะคิดก็มาขายนะผมแต่ผมเปิดไม่ได้ครับผมมี33วันขี้เกียจใช้ <laughs> อักมีอันวันเดียวไงแล้วก็หน้ากากไม่มีมาขายนะครับ
อืม
แต่ว่าของผมมีอยู่ก็จะเปิดให้ดูแล้วกัน ไม่ได้เปิดนะหมายถึงเดี๋ยวโชว์ให้ดูเฉย ไหนวะบวกอะไรบ้างเอ่ย เอาหายไอ้เหี้ย เอาอยู่นี่ครับผม
<laughs>
หน้ากาก IC12 นะครับ บวก2อย่างเดียวแค่เนี้ย
ใช่เหรอ บวกสองเฉยๆนะ
<laughs> บวก2เฉยๆไม่มีความสามารถ
โอ้โหตายแล้วอันนี้ซื้อกลับมาซื้อมาสะสมอย่างเดียวเฉยๆหรือเปล่า
เอ้ย ซื้อมาสะสมอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ไม่บวกอะไรเลยเป็นหน้ากากที่ผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับการแข่งขัน PBIC 2012 มีความสามารถป้องกัน Headshot มากกว่า Headgear พื้นฐาน
โอ้โหตายแล้ว
โอ้เอ้ยไม่แน่อาจจะมีพลังแอบแฝงแบบไอ้นี่ก็ได้ทำเป็นเล่น
อ่าอ่า
ของตำนาน
ไม่แน่ไม่แน่
โอเคครับไม่เปิดนะแค่มันรีวิวให้ดูเฉยโอเคพี่จัดปุยเอ้ยอย่าเพิ่ง เล่นอาร์คต้องเปลี่ยนฉายา จุกรูจุกรู เอาเป็นอะไรดี มาพี่
<laughs> อ่ะจัดไปครับ
ใส่หัวกะโหลกเปิดหน้ากากเยอะจริงๆเลยครับคนนี้
มันไม่เฟี้ยวไง เปิดทิ้งเลย
อ๋อเปิดทิ้งเลยฮะ
<laughs>
ผมนี่อยากทำบ้างจังเลยอ่ะ
เหรอก็ทำสิครับไม่ต้องเยอะตั้งแยะ
โอ้ ทำไม่ได้ดิเสียดายคนขี้งก
All right, let's move out.
นะผมโอ้โหปืนนี่สวยสวยจริง ตำนานมีความเป็นคลาสสิก นะครับ แล้วนี่เรามาดูคิดกันบ้างโอ้โหตำนานจริง กล้องก็ไม่ยอมครับ กล้องไม่ยอม เดิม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 
เดิมๆเลย มีแค่ลายเท่านั้นที่เปลี่ยน
มีแค่ลายครับสวย คิดก็ความสามารถเท่ากันเนี่ยผมลืมดู
ใช่ใช่เอ้ย ใช่ ไม่รู้ดิ แต่ power มันลดลงเหมือนกันแหละ
power ลดลงเหมือนกันเนี่ย โอ้
แล้วก็ลูกกระสุนก็น้อยลง5นัด
สวยงามยาคุยยาคุโอ้แดง ยาคุเฉย อ่ะดูความเป็นไทยนะมีความเป็นไทยนะ
ความเป็นไทยนะ
แดงขาวดำเอ้ยไม่ใช่อะไรอะไรนะ
แดงขาวดำ แดงน้ำเงิน
แดงน้ำเงินขาว
ขาว
มีดำด้วยเฟี้ยว
จำได้
โอ้ มีเทมเก็บปืนด้วยทำเล่น แล้วข้างๆปืนเขียนว่าอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ไม่ได้เขียนนี่หว่าอ๋อเป็นลายเฉย
เป็นลายเป็นลายเป็นลาย
สวยจริง มาต้องยิงแล้วอย่างเงี้ยต้องยิงอะ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้โห
เขาเรียกเปิดก่อนได้เปรียบไม่ต้องถอยหรอก
ตายตาย
<laughs> ระหว่างกำลังถอยต้องยิงเลย เออแยกคู่โอ้ยเอ้ย
Headshot.
เฮ้ยแตกเว้ย
เอ้ย
ไม่ลั่นจริงๆอ่ะวันนี้ไม่ลั่นเลย
<laughs> ไม่ลั่นไม่ลั่น ตายแล้ว
Helmet protection.
อุ้ยหน้าเด้งหน้าเด้ง อุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี โอ้จบเลย
ไม่แตกอ่ะ ยิงไม่โดนหัว สักตัวเลยวันนี้
User joined your channel.
สวัสดีค่ะ
วันหนึ่งจบรีวิวอยู่
เหรอ
เอามึงไปโรงเรียนไงวันนี้ไอ้สัตว์
ไป
เอาหนีหนีหนีเฉย
ไอ้เหี้ยเรียนสองคาบ ไปว่ะ
โอ้เจ็บเจ็บเหลืออะไรพี่
เหลือ200
โอ้จบแล้ว เหลืออะไร
เหลือ2
เหลือสองเอ้ยขโมยมาเล่นเอ้ยแต่กล้องมันสวยแต่กล้องมันดำดำดิ
ใช่เหรอมันไม่เหมือนกันเหรอ
มันไม่เหมือนคิดนะคิดมันกล้องมาอะไรวะมันออกแบบเทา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 ดำดำ มันดูมันมีเป็นเงาเดียวมันแบบไงไม่รู้อะสวยๆ ไม่โดนอะไรเยอะ เอาอะไรมาเล่นดิพี่เอา IC มาเล่นดิ มีเหรอเฮ้ยเยส IC อย่ารู้ นึกว่าอาร์คธรรมดามาเล่น ยิงโดนไปหลายนัดนะอาร์คตอนแรกที่ถามเหลืออะไรอะ ไม่ตาย
ไม่ใช่
ความแรงแม่งลดจริง ส่วนพลังแอบแฝงผมไม่แน่ใจต้องลองไปเล่นในด่าน ทั่วๆไปดู เพราะส่วนใหญ่เล่นแบบ1-1หรืออะไรอย่างงี้มันไม่ค่อยบั๊กใช่ไหม
ไม่หรอกไม่
อย่างระเบิดอะที่รีวิวระเบิดอะไรนะ เห็นมีน้องๆบอกว่าต้องเล่นกี่คนขึ้นอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบั๊ก
<laughs>
โอ้
แตกเหมือนกันครับผมถ้าโดนหัว ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ต้องวัดกลางแล้วจังหวะเนี้ยโอ้
โอ้โห
เห็นว่า
ยิงไม่โดนเลยครับผม
เดี๋ยวไปแลกปืนก่อนเดี๋ยวปืนหายเดี๋ยวทิ้งอักผมเฉยเลยนี่อยู่ข้างหน้านะพี่
<laughs>
เอ้ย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 ดูโอ้ดูความแบบโอ้จบแล้ว โอ้ยกระสุนหมดใจเย็นพี่ โอ้โห จบแล้วจบแล้วเลยอย่างงี้ มันสวยอ่ะมันกล้องมันดำๆเดียว
เออแต่กล้องดำๆสวยดี
แต่คิดมันก็เงาสวยอีกแบบนะ
Headshot.
ปืนอยู่หน้าพี่ รีบวิ่งเลยสัตว์เอ้ย
Helmet protection.
อุ้ยหน้าเด้งเหี้ย
เอ้ยเด้งเหมือนกันด้วย
อุ้ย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 
อุ้ยโดดหนีโดดหนี
เดี๋ยวเพิ่งยิงเอ้ยเอ้ย โอ้ จบเลยจบเลย เราต้องเกรียนนิดนึงนิดหน่อยแล้วอย่างเงี้ย โอ้ไม่โดนอะไรเหี้ย
โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ
นี
โอ้โหตายแล้วยิงสปอร์ตไปเลย่ครับผม
่ นี
นี่ครับนี่คือหนูอันตราย
<laughs> ก็กระสุนมันเท่ากันไง เอามันไปไหนอ่ะโอ้จบเลย โอ้แยกกลางกลางกลางแล้วอย่างเงี้ย โอ้โกงโกง โอ้บนอีกขึ้นบนอีก อยู่ไหนเนี่ยโอ้กลาง
แล้วกลางไปไหนล่ะ
โหอยู่กลางเนี่ย โอ้ยโกงอีสปอร์ตโอ้ยแย่แย่แย่
ตายตายตาย
โอ้ตายแล้ว อีสปอร์ตหรือจะสู้ตำนานอีสปอร์ตจริงก็เป็นตำนานเหมือนกันนะ แต่ว่าเอามาขายเกลื่อนเลยกลายไม่ใช่ตำนานใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> เอามาขายเกลื่อนเกิน
ตอนแรกเหมือนจะเป็นตำนานนะ ใส่ลั่นเอ้ยใส่สไนสี่มาอย่างนี้โดน
อ้างไปเรื่อย โอ้โห โอ้
เรียกสเต็ปฟังเสียง
เรามารีวิว IC หรือว่ารีวิวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอ้นัดสุดท้ายเหมือนจะโดนแล้วแม่งเอ้ย เอาว่ะ
นี่ครับคือการวัดกันครับผม
โอ้โกงอ่ะไออะไรอะอีสปอร์ตอ่ะโกง โกงโกง เฮ้ยขวาดีกว่าโอ้พี่มีของกันบังอ่ะโอ้ขวาพี่ซ้าย นี่
เฮ้ย
เห็นหน้าไม่มีของกัน
โอ้ยโดนตัวก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่า
เปล่าหรอกผมยิงโหดไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมยิงโหดไงมันไม่เกี่ยวที่ปืนหรอก อุ้ยอุ้ยไอ้ลืมแลกปืนให้อะจบเลยอย่างเงี้ย ทิ้งมาทิ้งมา เอาเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้ด้วยครับผม วัดกันครับคิดกับอัคครับ
ที่ไหนวะเสียงอยู่นี้ เย้
นี่ครับหนูอันตรายยิงไม่โดนสักนัดครับเมื่อกี้
โอ้ ก็ซุ่มตั้งนานแหม เอ้ยที่เดิมพี่ที่เดิมโอ้จบเลยโกงโกง
โอ้เสียเปรียบอย่างนี้
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน
โอ้ยอยู่เท่าไหร่วะ เจ็บแล้วล่ะเจ็บอยู่
เจ็บไรพี่โด โด
ประมาณ80-90นี่แหละ
นี่เอาให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยให้ผมกลับก่อนดิอะโหลเอ้ย มันไม่โดนเลย ปืนพี่พังอ่ะผมว่าปืนพี่พังอ่ะจริง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยิงไม่โดนทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันอยู่ที่คนยิงมากกว่ามั้ง
ผมว่าปืนพี่พังอ่ะ โอ้
โอ้ตายตายปืนพังอะไรอย่างงี้
ขอปืนผมก็พังเหมือนกันแหละ ตายแล้ว
โอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บ
ใครบอกเจ็บ โอ
อืม้ โดนไม่เกินสองนัดหรอกตายหมด
เอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมนะโอ้ถ้ายิงนี่จบเลยอะ มาดิเอายังเอายัง
เอาดิเอาดิ
เอาเลยผมดิ
โอ้ยขี้โกงว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ผมขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โด ดูดิดูดิ เนี่ยตัวท้ายเลยใครยิงได้ถือว่าชนะโอเคเวลาหมดแล้ว
โอ้ จัดไปครับเลือดยังเต็มอยู่
ได้ได้ โอเคนะ1 2 3
โอ้
Headshot.
โหแตกเลยครับผม
ให้ โอกาสอีกรอบไปให้โอกาสอีกรอบโอ้
นี่
มันง่ายไปเมื่อกี้มันง่ายไปเวลาเหลือเวลาเหลือ
จริงๆง่ายนะ
แบบยิงนัดเดียวแตกโบ๊ะอะไรประมาณนี้ โอ้ยเล่นคิดด้วยคนนี้ โอ้ดูดิไม่กล้าวัดเลยดู
โอ้โห
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เสียเปรียบครับเสียเปรียบโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เหมือนเดิมเสียเปรียบเฉยเลยคือยิงไปแค่ 2-3 นัดแตกอะไรอย่างเงี้ยบอกเสียเปรียบเฉยเลย ฮัลโหลฮัลโหลเย่เย่ โอ้ไปยิงไม่ได้
โอ้เสมอ
เสมอไรผมชนะผมบอกแล้วว่ายิงกันนัดนั้นชนะไง
ว่า มั่วมั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
โอเคครับ การรีวิว อะไรเขาเรียกได้รีวิวได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเคคนที่รีนี่ใครนะฮัลโหล ฝากหน่อยฝากตัวหน่อยฮัลโหลพี่
<laughs> ผมอะครับผมอ๋อ23ท่าใน5 นาทีชื่อแบงค์ครับ
เอ้ย 23 ท่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อใช่ใช่จะเปลี่ยนอยู่ครับแต่ยังนึกชื่อไม่ออกครับผมว่าเป็นชื่ออะไร
ครับสแนลอะไรครับ
จะเป็นสแนลอะไรดียังไม่รู้ครับผมเดี๋ยวค่อยรอบหน้าครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับคิดชื่อให้พี่เขาได้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะเขาชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบงค์ครับผมแบงค์
แบงค์23ท่าเลย5 นาที โอ้โห โอเคถ้าใครมีชื่อเด็ดๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะด้านล่าง
ขอไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ